ตีสิบเดย์
แนะนำตัวหน่อยลูกอ่ะเอารถบัสก่อนรถบัสแนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องรถบัสนะครับ รับบทเป็นลูกหมีนะครับหนูชื่อน้องมาเรียค่ะ รับบทเป็นปุ๊กกี้ค่ะ
ปุ๊กกี้
อันดับแรกหนูขอท้าเต้นก่อนเลย
มาถึงก็ท้า
ได้
ทำไมถึงอยากท้าพี่เต้นครับ
ทำไมอ่ะรู้เหรอว่าพี่เขาเต้นเก่ง
หนูอยากชนะพี่
เอาเบาๆก่อนแล้วกัน
เอาเบาๆก่อนค่ะ
เดี๋ยวเด็กตกใจ
มาค่ะ
พี่เต้นด้วยใช่ไหม
เต้นด้วยเต้นด้วยซาร่าอยาก
สามชาหน่อยสามชา
โอ้ยถ้าจบเท่
เชิญค่ะ
เขาชนะท่าจบเลยอ่ะ
เขาท่านี้เราจบเลยนะ
อย่าลืมนะครับ กด Subscribe มาเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกับ 2020 Entertainment ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสที่จะหัวเราะพร้อมไปกับพวกเรา
ใช่แล้วค่ะ